สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สายฟ้าก็จะมาทำ ปลาทูน่าหรือว่ามาบุโระนั่นเองนะคะ ดอง อ่า ดองสาเก โชยุนะคะ อันนี้โชยุนะคะ แล้วก็สาเกอยู่นี่นะคะ แล้วก็ดาชินะคะ แล้วก็อยากหวาน ถ้าชอบหวานนิดหน่อยก็ใส่มิรินเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นมันดองที่ดองแล้วนะคะ มันดอง ที่ดองแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดองอ่าปลาทูน่าหรือมาโบโรนี่เองนะคะ น้ำก็เราทำไว้แล้วนะคะเนี่ย ผสมกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มีโชยุนะคะ มีดาชิสาเก แล้วก็มีมิรินนิดหน่อยนะคะ ดองไว้ก็ สักประมาณ คืนนึงก็ได้หรือว่า ห้าหกชั่วโมงก็ทานได้แล้วนะคะ ดองแล้วก็เอาไปเข้าแช่ไว้ แช่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆ อืม อันนี้ก็ไปหาซื้อมาได้ตามแมคโครก็มีขายนะคะเพื่อนๆนะ แมคโครตามแมคโครหรืออ่า ไม่แพงด้วยเนาะฟู้ดแลนด์ก็มีนะคะเพื่อนๆ ลองไปหาซื้อดู มาทำเนาะ เราก็จะใส่ถุงซิปอย่างนี้นะ ถุงซิป นี่ถุงซิป ถุงซิปนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ตามความสะดวกนะคะ ลองทำดูนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ <laughs> อยากทำอะไรก็ลองทำทานดูนะคะ ดองได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายก็เอามาดองได้นะคะ แต่ว่าต้องใส่ อ่า มิโซะนะคะ อืม นี่ อันนี้เราก็ทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนนะ ถ้าไม่ดองหมดก็ดองอย่างเดียว ชิ้นเดียวก็ได้ นะ อืม หรือ ไม่ไม่ใส่อ่า มิโซะเนี่ยนะเออไม่ใส่โชยุนี่นะคะ จะใส่มิโซะแทนก็ได้นะคะเพื่อนแล้วแต่คนชอบนะคะ นี่เราก็จะ ใส่เข้าไปอุ้ยตาย มันยังไม่ตายหรือไงเนี่ย มันถึงกระโดดหนี ใส่ถุงซิปอย่างนี้เข้าไปแล้วใส่ในถุง ถุงซิปนี่นะคะ สองชิ้นเลย นี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยเพื่อนๆ หรือว่าจะใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ใส่อะไรก็ได้นะคะ ถ้าถุงซิปเนี่ยน้ำมันแค่นี้พอ แต่ถ้ากล่องซุปเปอร์แวร์เนี่ย น้ำขนาดนี้ไม่พอนะคะ ต้องใส่น้ำเพิ่มอีกนะคะ นี่นะ แล้วก็ ง่ายๆเลย เพราะว่าน้ำเราผสมไปแล้วเนาะ ก็เทลงไปเทน้ำเทน้ำนี้นะคะ ที่เราผสมแล้วนะ ลงไปในถุงซิปเลย นี่ นี่เห็นไหมพอดีเป๊ะเลย ถ้าเราถ้าเราเอ่อ ใส่ใส่ซุปเปอร์แวร์เนี่ย จะไม่ได้ขนาดนี้นะคะ น้ำนี่น้ำพอดีเลยเห็นไหม น้ำพอดีเลย แล้วก็แช่ไว้อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่ ใส่ตู้เย็นไว้นะ ใส่อย่างนี้เลย ถุงนี้ก็ รีดซิปให้อย่างดีนะคะ นี่ โชยุก็เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ อันนี้จะออกเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ออกเปรี้ยว เปรี้ยวนิดหน่อยนะ ออกเปรี้ยวนิดหน่อย สาเกก็ยี่ห้อไหนก็ได้ ไม่จำเป็นนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ตัวไหนก็ใช้ได้ ใส่ให้ไม่ให้มันคาว แต่ถ้าคนชอบหวานนะก็ใส่นี่หน่อยนะคะ เป็น มิรินนะคะ อันนี้จะออก อ่าหวานหวานนัวนัว เหมือนเหมือนผงชูรสนะคะ รสชาตินะคะ นี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็รอนะคะ ทีเนี้ย รอ รอให้มันซึมเข้าในเนื้อนะคะ รอให้ซึมเข้าในเนื้อ ไปกลับมาได้ค่ะ อืม ถุงมันลายๆหน่อยนะคะ จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ก็รอประมาณแปดชั่วโมงก็ทานได้หรือหกเจ็ดชั่วโมงก็ทานได้แล้วแต่ แล้วแต่ว่าอยากให้เข้าเนื้อเร็ว ถ้าให้เข้าเนื้อเร็วก็รอคืนหนึ่งข้ามคืนไปเลยนะคะ หรือถ้าอยากทานวันนี้ก็ประมาณ อีก สามสี่ ชั่วโมงก็ทานได้นะคะ อืม แช่ไว้ให้มันเข้าเนื้อลึกๆ แต่นี่ดองไว้แล้วมันนะคะ อันนี้เป็นมัน มัน เป็นมันยาวๆอะค่ะ เป็นมันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แมคโครก็มีขายนะคะ เนี่ยดองได้ดองแล้วก็อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เอามาดองได้ ทีนี้ก็เป็นอันรอ รอไว้สักประมาณ ข้ามคืนไปเลยล่ะ แล้วก็เอามา มามาแล่ ทานได้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอไปก่อนเนาะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนาะ อ่า อันนี้ก็ถือว่า ดองเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ทูน่าหรือมามุโระนั่นเองเนาะ ดองเสร็จแล้วนะ เราก็หั่นเป็นชิ้นไว้ เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น หัวไชเท้าดองนะคะ หัวไชเท้าดอง อันนี้หัวไชเท้าดองนะคะ หั่นชิ้นใหญ่หน่อย ต้นหอมญี่ปุ่นไม่มีก็ ต้นหอมไทยก็ได้นะคะ ต้นหอมไทยก็ได้นะเพื่อนๆ เออ แล้วก็อันนี้ก็เป็น นัตโต้ หรือถั่วเน่านั่นเองนะคะ ถั่วเน่าญี่ปุ่นนะคะ หาซื้อได้ตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็มีเนาะ แล้วก็เป็นสาหร่าย อากามิ อันนี้ มีรสชาติแล้วค่ะนะ มีวาซาบิด้วยนะคะ มัสตาร์ดวาซาบินะ สีเหลืองๆ แต่เป็นวาซาบิ เดี๋ยวเราก็จะเอาข้าวมาใส่เนาะ ข้าวนะ ร้อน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  อันนี้ก็เป็นข้าวเรา อึ๊บ เอาเข้าไมโครเวฟมา ข้าวนะคะ ร้อนเลย ร้อนนิดหน่อย เป็นอาหารเช้านะคะเพื่อนๆ เราก็แบ่งข้าวลงไป อึ๊บ เกลี่ย ให้มัน อย่างนี้นะคะ ข้าวไมโครเวฟ นี่ ข้าวเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้ามันนะคะทีนี้ อืม ไม่มีไข่ ไม่มีไข่ อ่า ไข่ดิบนะ ไข่สดน่ะ ถ้ามีก็ใส่ได้นะคะเพื่อนๆ เราชอบ อุ้ย เราชอบไอ้ ชิ้นหล่นละ เราชอบ อ่า อะไรก็ใส่ลงไปเลย ใส่ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ อืม ดอง ถ้าอยากให้เข้ารสชาติเยอะก็เอาไว้เป็นวันอย่างบอกนะคะ ถ้าแบบไม่ไม่อยากให้เข้ารสชาติมากก็ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะ อืม อืม ก็ใส่ลงไปนี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะ แต่เราก็ใส่เหลืองๆนี่ลงไป มันลืมมัน มันนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่มันนี้ด้วยนะ เก็บไว้ได้นานอยู่มันเนี่ย อืม มันนะคะ ชอบ คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าชอบก็ใส่ ใส่มันลงไป แล้วเราก็ใส่ นี่ ใส่ลงไปนะคะเพื่อน ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะ อันนี้หัวไชเท้าดอง ออกหวานๆนะคะ ออกหวานๆ แล้วก็ใส่นัตโต้นะคะ ใส่นัตโต้ลงไป มีแต่คุณค่าทางอาหารทั้งนั้นนะคะ ใส่นัตโต้ลงไป นี่เลย กับวากาเมะ นี่ ถ้าเราไปอิซากายะก็ ไม่ค่อยได้ไปเนาะช่วงนี้ถ้าได้ไปก็ไม่ต้องทำ แล้วก็เราก็ใส่ ต้นหอม ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่นะคะ ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ นี่น่าทานไหมคะ อาหารเช้านะอาหารเช้าของวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สายฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลย แต่ว่าช่วงนี้ยุ่งๆอยู่เนาะ ไม่ค่อยได้อ่าลงคลิป วันไหนบ้างก็จะไลฟ์สดบ้างคิดถึงเพื่อนๆ ก็น่าจะ ให้งานเสร็จก่อนเนาะ จะหา อาหารอร่อยๆมาให้เพื่อนๆดู หาเมนูดีๆมาให้เพื่อนๆดูเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะขอบคุณมากๆค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ